บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอเนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอหมอบความรักเธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการจากนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะครับฝนตกต้องหาที่หลบคนนะครับ ไปวครับถึงนาบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นเขาเนาะ